สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้เปิดคลิปมากับไก่แดงนะคะ อันนี้เป็นฟอร์มที่แบบกัดเต็มที่ของไก่แดง สังเกตใบใหญ่มาก แล้วก็กัดแดงได้เต็มที่มากนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ สวนสานิตบอนสีไว้ก่อนได้นะคะ สามารถโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้ก็โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ แล้วก็จะมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ใครสะดวกแบบโอนหรือปลายทางก็สามารถแจ้งได้นะคะ นี่เลยเบอร์โทรหนูขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิปตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ อันนี้เป็นพลอยชมพูนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นราหูอมจันทร์นะคะ นี่ สวยมากเลยนะคะ โทนจะเข้มๆหน่อยนะคะ อันนี้เป็นภูพิงนะคะ จะเป็นไม้ฟอร์ม compact นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย โทนจะเป็นออกสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าชมพูป้ายเขียวนะคะ ภูพิง นี่ค่ะ อันนี้เรือนหลวงนะคะ เรือนหลวง นี่ค่ะอันนี้ไก่ทองนะคะ ใครชอบต้นนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะ ไก่ทองเนี่ยจะอยู่ตระกูลเดียวกับพวกพญาพันวังเท้าพันตานะคะ กัดแดง อันนี้กระดูกขาวด้วย ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะ ไก่ทองโคนต้นอันนี้เป็นม่วงมหากาฬนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นโฉมปานนะคะ นี่ตอนนี้ก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่1ต้นนะคะ ต้นละ 70 ยิ่งโตยิ่งสวย อันนี้เขาจะเป็นไม้ที่เป็นชั้นใบดีมากนะคะโฉมป้าน นี่อันนี้คือกาคาบพริกนะคะ ดูสีเขานะคะ กาคาบพริกจะเป็นไม้เข้มนะคะ แล้วก็ด่างด้วย อันนี้บัวสวรรค์นะคะ บัวสวรรค์ต้นนี้ขออยู่ที่ 80 นะคะ ป้ายมาแล้วเรียบร้อยแล้วเขาจะกัดออกอมชมพูมานะคะ อันนี้หัวใจมังกรนะคะ นี่กัดแดงเรียบร้อย อันนี้คือเต็มฟอร์มเขาเลยนะคะ ต้นละ 100 บาทนะคะ หัวใจมังกรนี่ค่ะ อันนี้เป็นนางมัสสุลีนะคะ อันนี้อยู่ที่ 100 บาทนะคะ ใบยาว นี่เลยนางมัสสุลีขอบใบก็จะออกผิวๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นฮกหลงนะคะฮกหลงอันนี้จะเป็นกัดชมพูนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 70 นะคะ อันนี้ใบยาวนะคะ แล้วก็องค์หญิงทอฝันนะคะ นี่อันนี้จะเป็นสอนรักนะคะ ต้นนี้นะคะแพ็คคู่ขออยู่ที่ 130 บาทนะคะ ใบยาวสวยมากนะคะนี่ ใบยังแข็งเลย แล้วก็องค์หญิงทอฝันก็เป็นไม้ป้ายนะคะ ทรัพย์เศรษฐีนะคะ อันนี้เวลากัดโตขึ้นก็จะกัดพื้นแดงนะคะ ต้นนี้หนูให้ไปอยู่ที่ ขอฟอร์มนี้ 60 บาทนะคะสำหรับทรัพย์เศรษฐีนะคะ สุดปรารถนานะคะต้นนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะ เขาจะมีเม็ดเยอะๆเลยนะคะ ทั่วพื้นใบ พื้นใบจะเป็นออกเข้มนะคะ อันนี้ชื่อสุดปรารถนา นางไหมนะคะ อันนี้มาเป็นฟอร์มแบบ2ต้นนะคะ นี่ปลายสวย นางไหมต้นนี้ขออยู่ที่ 120 บาทนะคะ คุ้มมาก นะคะ เป็นไม้มีหัวแล้วด้วยนะคะสำหรับนางไหมต้นนี้มีหน่อมาแล้วค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นแพ็คคู่นะคะ ม่านนางพิมพ์นะคะ กัดสีแล้วด้วย แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นมนสวรรค์นะคะ คู่นี้ขออยู่ที่130 บาทนะคะ ได้2สายพันธุ์เลยนะคะ อันนี้เป็นตาละแม่จันทานะคะ2ต้นแพ็คคู่ค่ะ แล้วสีสวยมากต้น2ต้นนี้นะคะ ขออยู่ที่90 บาทนะคะตาละแม่จันทา ต่อไปอันนี้เป็นมหาพลนะคะ เท้ามหาพลหนูพูดชื่อผิด ถ้ามีคำว่าเท้านะคะ จะป้ายมาแบบนี้เลย อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ ต้นโตแล้วค่ะ เท้ามหาพลนะคะ ไม้ป้ายตับเดียวกับพวกเท้าหิรัญพนาศูนย์เท้าลำไพเลยนะคะ อันนี้จะเป็นขุนเพ่งนะคะ อยู่กับศิวาลัยนะคะนี่ขุนเพ่งสวยมาก อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ แพ็คคู่เลยขุนเพ่งกัดสีสวยนะคะ แล้วหน้าใบสังเกตหน้าใบเงาเลยนะคะ อันนี้เป็นบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ น่าจะเข้มแล้วเม็ดทั่วแล้วก็อยู่กับเสน่ห์ดารานะคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ใบเบ้อเร่อเลย อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ บอนเก่าอันนี้จะเป็นเม็ดเม็ดถี่ๆนะคะ ทั่วใบ อันนี้จะเป็นไก่มเหสวนนะคะ อันนี้มาแบบ3ต้นเลยในกระถางนี้ ขออยู่ที่100 บาทนะคะ ก็จะกัดชมพูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่120 บาทนะคะ นี่เลย นี่ค่ะอันนี้จะเป็นหมอยอดเดชนะคะ กับนาลีแช่มช้อยนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะออกโทนชมพูใบแข็งนะคะ หมอยอดเดชค่ะ อันนี้ลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ของหนูเองใบไทยนะคะ ลายสวยมาก อันนี้ขอ100 บาทค่ะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ โทนออกแดงน้ำตาลนะคะ ออกแนวแบบเลือดหมูหน่อยนะคะ ต้นนี้นะคะ หนูขออยู่ที่ต้นละ70นะคะ ใบหนาค่ะ อันนี้ นี่เลย อันนี้จะเป็นแพ็คคู่ค่ะ มี My Love อยู่กับเพชรมณฑลนะคะ ได้2สายพันธุ์ My Love จะออกโทนชมพูหน่อยนะคะ แล้วก็เพชรมณฑลเป็นไม้เก่าโทนแดงนะคะ แพ็คคู่นี้ขออยู่ที่90 บาทนะคะ นี่เลยสวยมาก อันนี้เป็นดาริกานะคะ แบบไม่ด่างนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่70นะคะ ดาริกานะคะ นี่เป็นทองพันช่างนะคะ อยู่กับพรสวรรค์แผง กระถางนี้ขออยู่ที่80นะคะสำหรับทองพันช่างค่ะ อันนี้ชื่อดีนะคะ เป็นบอนใบยาว กัดลายออกส้มๆแดงๆนะคะ อันนี้เป็นไก่นะคะ ไก่ราชาวดี ต้นนี้ให้ไป50นะคะ เม็ดเริ่มขึ้นแล้ว เม็ดเขาจะขึ้นเป็นจุดๆนะคะ ไก่ชนิดนี้ พระพันวษาแดงนะคะ ต้นนี้ให้ไป60นะคะ นี่เลย อันนี้เขาจะมีเม็ดทีๆนะคะ ทั่วใบเลย ใครชอบแบบกอใหญ่ๆ อันนี้คือพญามนนะคะ ได้3หน่อค่ะกระถางนี้ สวยมากแล้วใบเบ้อเร่อเลย ขออยู่ที่110 บาทนะคะ110 บาท พระยามนค่ะนี่ค่ะ อันนี้เป็นกวนอูกับพาลีล้างทวีปนะคะ นี่เลยมาเป็นกอเลยนะคะเขาอยู่กอเดียวกัน กระถางนี้นะคะ ขออยู่ที่ เอาไปอยู่ที่280 บาทนะคะ280 สวยมากนะคะ6 นิ้วนะคะไม้นอกตู้ค่ะ สวยเลย อันนี้เป็นซับอำนวยนะคะซับอำนวยให้ไปอยู่ที่ อันนี้ขอ80 บาทนะคะซับอำนวย อันนี้จะเป็นอรุณชนะนะคะ ช่อสวยมาก ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะ นี่อรุณชนะค่ะ อันนี้จะเป็นสามวังนะคะสามวังจะมีความคล้ายปราสาททองแต่ละคนละแบบกันนะคะ แล้วก็อันนี้อยู่กับลูกไม้สีออกเขียวนะคะ1ต้นนี่สามวังขอ100 บาทค่ะ สีออกส้มๆแดงๆนะคะ นี่ค่ะ บัวหิมะนะคะ ฟอร์มนี้จะอยู่ที่70 บาทนะคะสำหรับบัวหิมะฟอร์มนี้ก็จะกัดเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ สีออกหวานๆเลย ใบแข็งนะคะนี่อันนี้เป็นไผ่แล้วก็ออกใบยาวๆสีเหลือบนะคะ นี่เลย ต้นนี้ขออยู่ที่ ให้ไป100 บาทนะคะ มีแบ่ง1ต้นนะคะ แล้วก็อันเนี้ยแก่ตัวแล้วนะคะ แล้วฟอร์มไม่สูงด้วย การแข็งเป๊ะใบแข็งนะคะ ใช้เวลาเหมือนกันกว่าจะได้ขนาดนี้ เป็นปีอยู่นะคะ นี่เลยไผ่ต้นนี้นะคะ สวยมาก แอบมีด่างเทียมกลางใบนิดหน่อยนะคะหรือใครอยากได้ไผ่อันนี้เป็นไผ่สีชมพูนะคะ ใบไผ่เขาจะเรียวเล็กนะคะต้นนี้ขออยู่ที่40นะคะ พระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์อันนี้ให้ไปต้นละ70 บาทนะคะ อันนี้ก็แดงนะคะ พระนารายณ์อันนี้จะเป็นลนพักนะคะ ยักษ์รณพักอันนี้ให้ไป80นะคะ ลายเริ่มขึ้นแล้วเป็นไม้ใบยาวนะคะ อันนี้เป็นนายมั่นปืนยาวนะคะ ต้นละอันนี้ขอ100 บาทนะคะ นายมั่นปืนยาว สีกัดเต็มสวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ใบแข็งแล้วก็เส้นใบชัด เส้นใบจะเป็นออกสีเขียวเข้มนะคะ นี่เป็นมหาราชนะคะ มหาราชเป็นไม้เก่านะคะก้านแดงแล้วก็ป้ายด้วย อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ มหาราชค่ะ อันนี้ก็เป็นขุนพลอาสาศึกนะคะ ไม้ชนิดนี้จะเด่นที่เส้นใบนะคะ ทรงใบก็จะเป็นทรงใบยาวนะคะ ให้ไปอยู่ที่อันนี้ขอ50 บาทนะคะ ได้2ต้นคู่นะคะ ในกระถางนี้ อันนี้ขุนพลอาสาศึกนะคะ อันนี้เป็นทศกัณฐ์จะอยู่กับลูกไม้นะคะ หูยกสีชมพู ใครชอบนะคะ คู่นี้ขอ80 บาทนะคะ 2,000 เลย นี่บอนเก่านะคะ ไม่มีชื่อ แล้วดูเส้นใบนะคะ ใบแข็งมากนะคะ มีหน่อเรียบร้อยนะคะ บอนเก่าต้นนี้ขอ80นะคะ ใครชอบ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทรงใบออกใบยาวสะโพกกว้างนะคะ ขอเป็นรหัสจอจานแล้วกัน บอนเก่าจอจาน80 บาทค่ะเดี๋ยวไปทำกอได้เลยหน่อมาแล้วนะคะ เจ้าสาวนะคะ สวยมาก อันนี้ขอ70นะคะ ใบแข็ง นี่เลยเจ้าสาว อันนี้ก็เสวตโลหิตนะคะโคนต้นมีคุ้มทรัพย์อยู่1ต้นด้วยนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่120 บาทนะคะ เป็นไม้เก่าหายากแล้วค่ะ สีโทนชมพูนะคะ ชื่อของเขาคือเสวตโลหิตนะคะ นี่เลย อันนี้ได้2แบบนะคะ เป็นไก่ฟ้าพญาลออันนี้จะมีขอบใบไหม้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีลูกไม้ไก่หน้าชมพูนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ นี่เป็นตับรามเกียรติ์นะคะ ชมพูพานคลองเมืองนะคะ นี่สวยมากนะคะ และใบกว้าง อันนี้เป็นไม้โบราณตัวเก่าเลยนะคะสะโพกจะกว้างแล้วก็ป้ายด้วย อันนี้ขออยู่ที่90นะคะ ชมพูพานคลองเมืองเนี่ยค่ะ ดูสีเขาจะมีเม็ดขึ้นด้วยนะคะ เป็นเม็ดจุดๆ เจอนางพิ้วมาต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ขอ100 บาทนะคะ นางพิ้ว ตามชื่อเขาเลยใบเขาจะพิ้วมานะคะ อันนี้คือคุ้มมากริมขอบฟ้ามาเป็นกอเลย กอนี้นะคะขออยู่ที่100 บาทนะคะ นางเกาสุริยานะคะ นางเกาอันนี้มาพร้อมหน่อหนึ่งหน่อแล้วก็กัดสีแล้วนะคะ นี่เป็นสีชมพูหวานๆต้นนี้นะคะ ขออยู่ที่นางเกาสุริยาให้ไป60นะคะ60 บาท อันนี้มีมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะ เจ้าคุณปัญจนึกนะคะ มาเป็นกอเลยนะคะ หัวใหญ่แน่นอน ต้นนี้คือป้ายมาแล้วนะคะ เป็นไม้เก่าหายากเช่นเดียวกัน เจ้าคุณปัญจนึกป้ายด้วยนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่180 บาทนะคะ มีแบ่ง1กระถางค่ะ นี่หน่อขึ้นแล้ว อันนี้หลวงปู่ขาวค่ะ2หน่อนะคะ ในกระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ หลวงปู่ขาวหัวใบจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่เป็นเท้าจันทชนนะคะ ป้ายชมพูแล้วก็โคนต้นเป็นฟ้าสางนะคะ นี่คู่นี้ขอ100 บาทนะคะ สีสวย ฟ้าสางก็จะเป็นออกสีเปิดๆนะคะ ชายชนนะคะ ต้นนี้ได้2ต้นคู่นะคะ กระถางนี้ นี่อันนี้ขออยู่ที่90 บาทนะคะ ชายชนค่ะ ป้ายมาแล้วนะคะ นางสุชาดานะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่60นะคะ นางสุชาดาก็จะจัดอยู่ในตับพุทธประวัตินะคะนี้เป็นเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ ต้นละ100 บาทนะคะ เท้าหิรันจะป้ายแดงนะคะ ถ้าเป็นเท้าชันทนเมื่อกี้จะป้ายชมพูค่ะ นี่นะคะ อันนี้เท้ารำไพตอนนี้มีต้นลูกแบ่งแล้วนะคะ ถ้าใครชอบเท้ารำไพจะเป็นไม้ที่ป้ายแจ่มป้ายชัดนะคะ สังเกตดู เนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะมีความก้านแดงและเลือด้วยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ ข้างๆเท้ารำไพจะเป็นอินทระลังสรรค์นะคะ อันนี้ไม้เก่า ถ้าเราได้ยินบ่อยๆ จะเป็นมัคควานลังสรรค์นะคะ นี่ก็เป็นม่านนางพิมพ์นะคะ ก็จะคู่อยู่กับลูกไม้นะคะ นี่ สวยมาก ต้นนี้ขอ80นะคะ อันนี้นะคะจะเป็น มีชื่อว่าขุนสามชนนะคะ ต้นแข็งมากแล้วต้นใหญ่มากเลย ต้นนี้นะคะขออยู่ที่100 บาทนะคะ ขุนสามชนจะเป็นไม้โทนชมพูนะคะ ใบแข็ง อันนี้เป็นนางสวาหะนะคะ แพ็คคู่อยู่กับม่านนางพิมพ์ อันนี้ให้ไปอยู่ที่150 บาทนะคะ นางสวาหะนี่คือกัดเต็มเลยนะคะ นี่เป็นไม้ตามหาทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้เป็นจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ จะอยู่กับม่านนางพิมพ์นะคะ แบบ โอ้มีหน่อแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่130 บาทนะคะ ได้2สายพันธุ์ อันนี้สายพระเนตรนะคะต้นนี้กัดเต็มเลย ขออยู่ที่120 บาทนะคะ สายพระเนตรนี่ถ้ากัดเต็มที่นะคะ ความเขียวจะหายไปหมดเลย เหลือแค่แดงนะคะ อันนี้จะเป็นตัวแผงนะคะ เท้าจันทชนใบผิวมาเลย ต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะ เท้าจันทชนแผง อันนี้เป็นยอดมงกุฎนะคะ แบบไม่ด่าง เม็ดจะเด่นๆแบบนี้เลย ยอดมงกุฎต้นนี้นะคะ ขออยู่ที่60 บาทนะคะ ยอดมงกุฎไม่ด่าง เดี๋ยวพื้นเขียวนะคะ จะเริ่มกัดสีมาอีกนะคะ นี่ในกล้องจะเห็นชัดไหมอันนี้เริ่มกัดแล้วนะคะ อันนี้เป็นเขื่อนสิริกิติ์นะคะ จะคู่กับมังกรทองใบยาวนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ ใครชอบอันนี้ก็ออกหวานนะคะสำหรับเขื่อนสิริกิติ์นะคะ นี่อันนี้หมอออกมาแล้วค่ะ ใบใหม่นะคะ ก็ถ้าใครชอบต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ นี่เป็นหมอที่แผงมาจากหมอปริญญานะคะ นี่ค่ะนี่เป็นแม่พันธุ์พญานาคราชแล้วก็ลูกไม้นะคะ ใบกลมๆสวยมาก นี่พญานาคราชเวลาลายเต็มๆนะคะ นี่อันนี้เป็นตะละแม่กูสุมานะคะ สังเกตกูสุมาจะออกสีพาสเทลหน่อยนะคะ ชมพูจะเป็นชมพูพาสเทลนะคะ นี่ข้างๆเป็นลูกไม้นะคะ นี่เป็นซูสีไทเฮานะคะ เป็นไม้ที่หน้าเงาดีนะคะสำหรับซูสีเขาจะเป็นโทนแดงนะคะ นี่อันนี้ก็จันฉายนะคะ จันฉายสามสีค่ะจันฉายก็ถ้ายิ่งแก่ตัวนะคะ ความแดงเขาก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะเอ้ยความชมพูด้านในนะคะนี่เลยจะขยายกว้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตะละแม่จันทานะคะ สังเกตตะละแม่จันทาจะออกชมพูบานเย็นนะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับตะละแม่จันทาข้างๆนี่เป็นกวนอิมนะคะเนี่ยค่ะ พวกแม่พันธุ์นะคะ สามารถ เนี่ยสีเขาเวลาเต็มฟอร์มนะคะ ก็เราจะเห็นสีเต็มของบอนแต่ละชนิดเลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นนารีบุรพานะคะ กับตาละแม่จันทานะคะนี่แดงๆแป๊ดๆนี่ค่ะ อันนี้คือเพชรมณฑลนะคะ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นมหาชัยนะคะ มหาชัย นี่มหาชัยเป็นไม้ที่เขียวป้ายแดงชัดเจนนะคะ ข้างๆนี่จะเป็นบัวหิมะนะคะ บัวหิมะ ฟอร์มจะไม่สูงนะคะ บัวหิมะจะเป็นออกขาวอมชมพูนะคะเนี่ยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้ก็โทรได้แล้วก็แอดไลน์ได้นะคะ เพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้ แล้วก็สามารถกดติดตามรับชมคลิปได้นะคะ คลิปจะมีลงทุกวันเลย สามารถแวะเข้ามารับชมบอนสีกันเพลินๆก่อนได้ สนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อนะคะ สามารถสั่งได้ 1 ต้น 2 ต้นสั่งได้หมดเลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทาง ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ